ที่ตั้งโชว์อยู่ตรงนี้ สอง ชุดนะครับ ก็จะเป็นรุ่นดึงลอนเสริมปีกเป็นไซส์ครอบครัวขนาด เก้าจุดห้า ฟุต แล้วก็นี่ฮะรุ่นใหม่ล่าสุดรุ่น พี หนึ่ง ครับนะฮะเป็นงานแบบฐานเสริมใยหนานุ่มขอบหนาพิเศษ แล้วก็ตรงเบาะหัวเตียงก็จะเป็นหมอนใบใหญ่ๆสองใบแบบนี้ นั่งพิงแบบสบายๆเลยเดี๋ยวผมพาอัปเดตตัวนี้ก่อนเลยนะครับ รุ่นนี้เรียกว่ารุ่นดึงลอนเสริมปีกเป็นไซส์ขนาด เก้าจุดห้า ฟุต คุณลูกค้านะครับใช้ที่นอน หก ฟุตกับ สาม ฟุตครึ่งต่อกันเป็นเตียงนอนครอบครัวขนาด เก้าจุดห้า ฟุต เลือกวัสดุหุ้มตัวนี้เป็นงานหนังนะครับของซอฟนะครับนี่ฮะเป็นตัวกันน้ำนะครับตรงนี้ครับนะฮะกันน้ำทำความสะอาดง่ายป้องกันไรฝุ่นนะครับนะฮะจะเป็นงานหนังของซอฟนะครับมีหลายเฉดสีให้เลือกนะครับแต่ที่เราคุณลูกค้าเลือกมาตรงนี้จะเป็นงานสีเทาดำตัวหนังใกล้ๆจะเป็นลายแบบนี้ครับผิวสัมผัสเนี่ยคือบอกเลยว่านุ่มมากๆครับเนี่ยฮะนุ่มมากสำหรับตัวหนังตัวนี้นะครับของซอฟนะครับเป็นงานหนังป้องกันน้ำป้องกันไรฝุ่นเป็นไซส์ขนาด เก้าจุดห้า ฟุต สั่งแบบฐานเบิ้ลขอบฟองน้ำหนาพิเศษแบบนี้ครับนี่ฮะแบบไม่มีลิ้นชักนะครับตัวนี้จะเป็นงานแบบไม่มีลิ้นชักที่ฐานเตียงเป็นไซส์ขนาด สามจุดห้า ฟุตบวกด้วย หก ฟุตต่อกันเป็นเตียงนอนขนาดใหญ่เป็นเตียงนอนครอบครัวไซส์ขนาด เก้าจุดห้า ฟุตคุณลูกค้าชอบแบบนี้ก็สามารถสอบถามแอดมินได้เลยนะครับสามารถผลิตเตียงนอนครอบครัวแบบนี้ได้ทุกรุ่นครับเดี๋ยวมาดูไฮไลท์สำคัญนะครับรุ่นนี้รุ่น พี หนึ่ง คุณลูกค้าสั่งมาเป็นไซส์ขนาด หก ฟุตนะครับตัวนี้จะเป็นไซส์ขนาด หก ฟุตเสริมใยที่เบาะหัวเตียงเสริมขอบฐานแบบฟองน้ำหนานุ่มเสริมใยหนานุ่มเย็บล้มแบบนี้ครับดูนะฮะ นี่ฮะตัวนี้นี่คือเสริมใยหนานุ่มมากๆสามารถนั่งบนฐานตรงนี้ได้เลยมีขนาดความกว้างอยู่ที่ประมาณ สามสิบ เซนต้องมีพื้นที่ภายในห้องนอนค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะเป็นงานหนังนะครับหลังขนแกะนะครับนะฮะตัวนี้เนี่ยคุณสมบัติของหนังตัวนี้สามารถกันรอยปากกาได้ถ้าคุณลูกค้าปากกาไปขีดโดนตรงนี้เราสามารถใช้ ผ้าเช็ดรอยปากกาออกได้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นงานหนังมาใหม่ของโตด้านะครับ เมื่อขีดรอยปากกาลงไปที่ตัวหนังตัวนี้จะสามารถลบออกได้นะครับนะฮะอันนี้ก็จะเหมาะกับห้องนอนที่มีเด็กเล็กนะครับที่ชอบมีปากกาหรือดินสอไปขีดตามหนังตรงนี้สามารถเช็ดออกได้นะครับตรงเบาะหัวเตียงตรงนี้จะเป็นใยหนานุ่มพิเศษขนาดใหญ่สองใบครับแบบนี้ฮะนี่ฮะ จะเป็นใยหนานุ่มพิเศษขนาดใหญ่สองใบแบบนี้เมื่อวางที่นอนคุณลูกค้าเนี่ยสามารถนั่งพิงเบาะตรงนี้ได้เลยดูฮะนี่ครับนิ่มๆนุ่มๆแบบนี้ได้เลยครับสีมีหลายเฉดสีให้เลือกนะครับใครที่สนใจงานหนังป้องกันรอยปากกาได้เนี่ยสามารถติดต่อได้เลยนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับเรียกว่ารุ่น พี หนึ่ง นะครับมีเบาะสองใบเสริมขอบฐานใหญ่แบบนี้เสริมใยหนานุ่มพิเศษเนี่ยฮะ ดูครับนะฮะขอบตรงฐานรองที่นอนตรงนี้เนี่ยสามารถใส่กับทุกรุ่นได้นะครับคุณลูกค้าต้องการหัวเตียงรุ่นดึงรอนเสริมปีกใส่ฐานแบบนี้ก็สามารถทำให้ได้นะครับแต่ลูกค้าท่านนี้สั่งเตียงรุ่น พี หนึ่ง เสริมขอบฐานหนาแบบนี้อัปเกรดงานหนังเป็นงานหนังกันรอยปากกาได้ของโตด้าด้านหลังเป็นขนแกะนะครับนี่ฮะเดี๋ยวผมพาดูโต๊ะข้างหัวเตียงคุณลูกค้าก็สั่งเพิ่มเหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นงานหนังกันรอยปากกาด้านหลังเป็นงานหลังขนแกะครับนี่ฮะ หากลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามได้เลยนะครับ รับผลิตทุกขนาด รับผลิตทุกรุ่นนะครับ รุ่นนี้เรียกว่ารุ่นดึงลอนเสริมปีกขนาด เก้าจุดห้า ฟุต เป็นไซส์ครอบครัว รุ่นนี้เรียกว่ารุ่น พี หนึ่ง เสริมขอบฐานหนา เสริมใยหนานุ่ม อัปเกรดงานหนังกันรอยปากกาได้ โอเค วันนี้มี สอง รุ่นยังไงฝากผลงานของเตียงนอน inbest เอาไว้ด้วยครับ